พระเจ้าจึงขับไล่ทูตสวรรค์ และที่ทำผิดนี้ลงมาบนโลกนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็นมารซาตานและทูตสวรรค์ก็กลายเป็นผีวิญญาณชั่ว เมื่ออาดัมและเอวาเชื่อฟังมารอยู่ใต้การปกครองของมาร มนุษย์ทุกคนก็เลยอยู่ใต้การปกครองของมารด้วยเพราะว่าอาดัมนั้นเขามีฐานะเป็นประมุขของสายพันธุ์มนุษย์ เขาเป็นประมุขของสายพันธุ์มนุษย์ ดังนั้นเมื่อเขาตัดสินใจมอบสิทธิอำนาจให้พระเจ้า เขาก็ เราก็มอบสิทธิอำนาจให้พระเจ้าเมื่อเขามอบให้กับมารซาตานเมื่อเขาเชื่อฟัง มารซาตานก็เลยครอบครองโลกนี้ งั้นเราก็โลกใบนี้ใช่ไหมครับก็อยู่ใต้การปกครองของผีมารซาตานมานาน จนกระทั่งเมื่อมนุษย์คนหนึ่งคนใดกลับใจมาเป็นคริสเตียน เขาก็ออกจากการเชื่อฟังมารมาเป็นเชื่อฟังพระเจ้า และนั่นก็เลยทำให้เราประกาศสงครามและเป็นศัตรูกับมารซาตานและนี่คือสงครามระหว่างมารซาตานกับคริสเตียนซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายแห่งชีวิตบนโลกนี้ของเรา มารมีหลายชื่อ และแต่ละชื่อก็เปิดเผย ลักษณะของ คนเหมือนกับชื่อพระเจ้าไง ชื่อของคนหรือชื่อของพระเจ้าหรือชื่อของอะไรก็จะเปิดเผยลักษณะของเขาเยโฮวายีเลก็เปิดเผยพระเจ้าเป็นผู้จัดสรรพระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงเยโฮวาราฟากับพระเจ้าเป็นผู้ดูแลรักษาโลกเยโฮวาชาโลมกับพระเจ้าเป็นสันติสุขเยโฮวาซิคนูพระเจ้าเป็นองค์ความชอบธรรมของเราเยโฮวานิสีพระเจ้าเป็นธงชัยของเราชื่อก็เปิดเผย เด็กคนหนึ่งคลอดมาตัววิใหญ่เบ้อเริ่มเลยก็ชื่อว่าไอหมู ตัวเหมือนหมูชื่อก็เปิดเผยลักษณะ คลอดมาพ่อขาวแม่ขาวตัวดำไอ้ดำก็ชื่อดำตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ซนมากไอ้ลิงก็กลายเป็นลิงไม่ใช่ไม่กลายเป็นลิงกลายว่ามีนิสัยเป็นแบบนั้นชื่อมันเปิดเผยลักษณะของคน ลักษณะของพระเจ้าและลักษณะของมารซาตานนี่เขาบอกว่าเป็นนายผีลูกาสิบเอ็ด สิบห้า ชื่อของมารเป็นนายของผีทั้งปวงอันนี้ก็บอกชัดว่าเขาเป็นเจ้าของผีเป็นสูงสุดของพวกกลุ่มผีทั้งหลายลูกาสิบเอ็ด สิบห้า เป็นคนมีกำลังมากและมีอาวุธครบมืองั้นมารนี่ไม่ได้ปัดตัวเปล่านะพี่น้องมารนี่มีอาวุธครบมือลูกาสิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด มีกำลังมากและมีอาวุธครบมือ เป็นเจ้าผู้ครองในท้องฟ้าเอเฟซัสบทที่สองข้อสองเมื่อครั้งก่อนท่านเคยพูดในบาปตามวิถีของโลกตามเจ้าแห่งย่านอากาศ เจ้าแห่งย่านอากาศ เอเฟซัสบทที่สองข้อที่สอง เทพเจ้า ของคนในสมัยปัจจุบันนี้ สองโครินธ์บทที่สี่ข้อสี่คนไม่เชื่อนั้นพระของคนยุคนี้ได้กระทำใจของเขาให้มืดไปเพื่อไม่ให้เขาเห็นความสว่างของข่าวประเสริฐเวลาไปประกาศคนไม่เชื่ออย่าไปโมโหเขาโมโหมารที่อยู่เบื้องหลังเอเมนไหมครับ มารอยู่เบื้องหลังมารทำให้เขาไม่เชื่อทำไมรู้นี่สองโครินธ์บทที่สี่ข้อสี่ฝ่ายคนที่ไม่เชื่อนั้น พระของคนยุคนี้ เทพเจ้าของคนยุคนี้ได้กระทำใจของเขาให้มืดไปฉะนั้นเราไม่ต้องไปโมโหเราก็ไปประกาศ ต่อไปนานๆครั้งแล้วก็ไปหาคนอื่นๆต่อไปแล้วก็ประกาศไปเรื่อยถึงเวลาแล้วก็กลับมากลับอีกครั้งหนึ่งถึงเวลาที่พระเจ้าเตรียมไว้เขาก็จะเชื่อพระเจ้าเอง สิงโตคำรามหนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อแปดมารเป็นภาพที่น่ากลัวคือเป็นภาพสิงโตคำราม มารชอบเลียนแบบพระเจ้าอยู่แล้วเมื่อพระเยซูเป็นสิงห์แห่งเผ่ายูดาห์ มันก็ต้องเป็นสิงโตคำราม แต่สิงห์แห่งเผ่ายูดาห์นั้นดีแต่สิงโตคำรามนี่คอยสอหาผู้ที่มันจะกัดกินได้ มารคิดอะไรใหม่ไม่เป็นหรอกไม่มีหัวทางด้านนี้ชอบเลียนแบบ จะทำอะไรก็ทำตามหมด เมื่อ พระบิดามีพระเมื่อในพระเจ้าเรามีพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณมารก็มีมารซาตาน สัตว์ร้ายและผู้เผยชนะของมันในวิวรณ์ทำเหมือนกันหมดแหละมารนี่คิดอะไรใหม่ไม่เป็น ถ้าอยู่ในยุคนี้มารคงจะตกงาน เพราะว่าเป็นครีเอทีฟที่ไม่ค่อยเก่งเลย ชอบเลียนแบบอย่างเดียว พญานาคใหญ่สีแดงวิวรณ์บทสิบสองข้อสาม และชื่อของมารเป็นงูใหญ่สีแดง พ่อแห่งการโกหกยอห์นบทที่แปดข้อสี่สิบสี่ นี่ก็เป็นชื่อย่อๆบางเรื่องให้เราเราจะรู้จักลักษณะของมารไง ว่ามันเป็นยังไง งานของมารคือการต่อต้านคริสเตียน มี job description ที่ชัดเจนมาก งานของข้า ทำลายคริสเตียน job ชัด บางบริษัทเข้าไป job ไม่ชัดทำทุกอย่างเลยพวกเราโอ้โหเหนื่อยจริงๆทำงานบริษัทนั้น แต่มารนี่ job ชัด ลูกสมุนของมารชัด เซ็นสัญญาชัดเจนว่าเป็นลูกของมารหน้าที่เดียวคือทำให้คริสเตียนหลงหาย ไม่เดินติดตามพระเจ้าว่าแล้วเลยทำงานประสบผลสำเร็จเพราะว่ามันชัดไง เวลาเรามีอะไรเป้าหมายที่ชัดเจนเรามักจะทำอะไรประสบความสำเร็จ เวลาเป้าหมายไม่ค่อยชัดเนี่ยเราจะทำอะไรไม่ค่อยสำเร็จเฮ้ยมานี่เป้าหมายมันชัดมันทำอย่างเดียวคือทำให้คนนั้นอ่อนกำลังไม่เดินติดตามพระเจ้าก็เลยทำให้คริสเตียนถูกมาร ทำให้หลงหายจากทางของพระเจ้ามากมายเกาะภูเก็ตแล้วครับเป็นเกาะที่คริสเตียนหลงหายเยอะที่สุด เพราะคนไปทำงานจากภาคเหนือจากภาคอีสานไปเต็มเกาะภูเก็ตเลยครับ เป็นคริสเตียนทั้งนั้นเลย อยู่ที่ต่างจังหวัดที่เข้มแข็งมากหัวหน้าหน่วยหัวหน้าแค่หัวหน้าเขตหัวหน้าแล้วแต่จะเป็นอุปโลกกันเป็นหัวหน้าเยอะแยะหมด ไปอยู่ที่นู่นกลายเป็นคนหลงหาย ไปตามเข้าโบสถ์ไม่เข้าอีกเพราะว่าอาย เขาเพราะว่ามารซาตาน trick เยอะพี่น้อง trick เยอะ ตอนที่นาโอมีจะกลับมาจาก โมอับ มาที่ เยรูซาเล็มเบธเลเฮมบ้านแห่งขนมปัง เขาอยู่ต้องนานเขาไม่กลับ เพราะมารมัน พูดกับเขาไงเหมือนกับมารพูดกับคริสเตียนที่ทำบาป มารพูดกับคริสเตียนที่อ่อนกำลังลงมารพูดกับคริสเตียนไม่มาโบสถ์แล้วและอยากจะกลับมามารพูดเหมือนที่มันพูดกับนาโอมีนาโอมีเอ้ยอย่ากลับไปเลย ถ้ามารนะเสียงน่ากลัวแบบนี้ใช่ไหม ถ้ากลับไปเจ้าจะอายเขามาก จำได้ไหมตอนเจ้าอยู่ที่นั่นเจ้าร่ำรวยเจ้ามีสามีเจ้ามีลูกสองคนตอนนี้ตายเรียบแล้ว เพราะไม่เชื่อฟังไงหนีไปโมอับไง เจ้าเป็นคนจนเจ้าไม่เหลือเลยเจ้าจะกลับไปอยู่ที่นี่ตายที่นี่อย่างน้อยคนเยรูซาเล็มก็ไม่รู้ว่าเจ้าเป็นคริสเตียนและมาตายที่โมอับแล้ว เออเหมือนกับคริสเตียนหลายคน ไม่อยากกลับมาหาพระเจ้า ออกมาจากโบสถ์อื่นแล้วเราโบสถ์เราไปตามผู้อยากเอามาเข้าโบสถ์พยายามจะช้อนฝ่ายวิญญาณเขาขึ้นมา ถูกหลอก ว้ายเสียชื่อหมดเขารู้เรามาจากโบสถ์ไหนอายศิษยาภิบาล ไม่ยอมกลับมาโบสถ์ถูกหลอกด้วย มารซาตาน แล้วก็ไม่กลับมาหาพระเจ้า นี่ผมไปเจอมาเมื่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหอันนี้เป็น ระดับผู้นำนมัสการ ของโบสถ์ใหญ่แห่งหนึ่งเป็นโบสถ์เก่าแก่มากในกรุงเทพ อ้าวเป็นต้องผู้นมัสการเลยเหรอครับ ขอเชิญมาร่วมนมัสการกับโบสถ์เราได้ไหมครับ อ๋อเดี๋ยวผมขอดูเวลาก่อนนะมาโบสถ์ต้องขอดูเวลาก่อนนะพี่น้องมันยุ่งขนาดนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรหรือยังไงครับพี่น้อง ต้องขอดูเวลาก่อนนะชวนมาโบสถ์นี่คือต้องขอเช็คเวลาก่อน ภรรยาเป็นหมอ หวังว่านี่จะไม่ลง YouTube ภรรยาเป็นหมอ เปิดคลินิกวันอาทิตย์ เป็นหมอก็รับใช้พระเจ้าได้เพื่อนผมเป็นหมออยู่เชียงใหม่เขาก็เปิดคลินิกแต่วันอาทิตย์เขาก็หยุด เพื่อนผมคนนี้ท่านก็รู้จักดีเขาก็หยุดวันอาทิตย์ถ้าไม่หยุดแล้วใครจะเทศล่ะฮาเลลูยา ไอ้หมอก็รักพระเจ้าได้เฮ้ไม่ใช่ว่าเป็นหมอก็รักพระเจ้าไม่ได้ ไม่หมอรักพระเจ้าได้แต่มันไม่รักเองอะบางคนคนนี้ ใช่ไหมอยู่ที่แต่ละแต่ละบุคคลความรักพระเจ้าเนี่ยไม่ขึ้นอยู่กับอะไรเรียนสูงเรียนต่ำไม่ขึ้น ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเขาตัดสินใจว่าจะเป็นยังไงไปตามมาโบสถ์ขอดูเวลาก่อน พอเปิด คลินิกวันอาทิตย์ตั้งแต่นั้นมาไม่เห็นหน้าและไม่เห็นหัวและไม่เห็นเงาแท้จริงแล้วก็ไม่เห็นเลยตั้งแต่วันแรกแล้ว คุยแต่ทางโทรศัพท์ คริสเตียนหลงหาเยอะมาก เพราะ มารมาทำงานได้ผลดีไงจ็อบมันชัด มันมีอยู่ลึกใครมาเราจะไม่หลงหาให้หมดโอ้จ็อบนี่มันชัดเจนนะพี่น้องมันก็ง่ายฉะนั้นเวลาจะทำอะไรให้สำเร็จต้องมีให้จ็อบให้ชัดเจนเอเมนไหมครับ เออ ไม่ได้บอกให้เรียนแบบมานะบอกว่าต้องมีจ็อบให้ชัดเจน ถ้ามีใครหรือเหตุการณ์ใดก็ตามที่ทำให้เราอ่อนแอลงในพระเจ้า ไม่อยากเดินกับพระเจ้า ไม่อยากรับใช้พระเจ้า พี่น้องทั้งหลายจงสันนิษฐานว่าผู้นั้นมาจากมารเอเมนไหมครับ เป็นเครื่องมือมารโอ้มีหนังเรื่องเครื่องมีภาพยนตร์ชื่อหนังเรื่องโอ้นั่นมันอุ้งมือมารเนาะไม่ใช่เครื่องมือมาร สับสนสับสนนั่นมันอุ้งมือมาร คนที่ทำให้เราไม่อยากเดินกับพระเจ้าคนที่ไม่อยากรับใช้พระเจ้าเนี่ยให้สังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้รู้เลยว่ามารซาตานอยู่เบื้องหลัง แต่ไม่ต้องกลัวเยอะเพราะว่ามารซาตานมีฤทธิ์จำกัดไม่สามารถอยู่ทุกหนทุกแห่งในเวลาใกล้เคียงกันเหมือนพระเจ้าไม่เหมือนพระเจ้าใช่ไหมครับพระเจ้านี่อยู่ทุกหนทุกแห่งในขณะเดียวกันเราเรียกว่าอะไรนะ omnipresence อยู่ทุกหนทุกแห่งในขณะเดียวกัน รู้ทุกอย่างเราเรียกว่าอะไรครับ omniscience มีความสามารถทุกอย่างเรียกว่าอะไรครับ omnipotence แต่มารไม่เป็นแบบนี้เลยมันอยู่ได้ที่เดียวในขณะเดียวกัน